สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาย Chawakorn Wongthai รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสี่สี่ห้าเก้าสาม อยู่ section ที่สองค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาพูดในเรื่องของโครงการ To be Number One ค่ะ โครงการ To be Number One นะคะ เป็นโครงการของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะ โดยพระองค์นะคะทรงจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพราะพระองค์นะคะทรงเห็นใจประชาชนคนไทยนะคะ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มีความเสี่ยงในการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้ง่ายค่ะ โดยพระองค์ทรงตระหนักเห็นว่าเด็กและเยาวชนนะคะจะโตกลายเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต และได้นำพาประเทศชาตินะคะให้พัฒนามากยิ่งขึ้นค่ะ โดยตัวโครงการ To be Number One นะคะ ได้เปิดโอกาสให้เด็กทุกคนนะคะ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ และได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน ตามคำขวัญของโครงการที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ เราทุกคนนะคะสามารถเป็นหนึ่งได้ เพราะเราทุกคนนะคะล้วนมีดีเป็นของตนเอง ถ้าเราค้นพบในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ ในสิ่งที่ตัวเองถนัด และในสิ่งที่ตัวเองอยากใฝ่ฝันนะคะ เรานะคะก็สามารถฝึกฝนและพัฒนาตนเองเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนะคะ ที่ตนเองตั้งไว้ค่ะ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ โดยพระองค์นะคะและโครงการนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือเด็กและเยาวชนนะคะ ที่มีปัญหาในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ โดยให้เด็กหรือเยาวชนที่มีปัญหานะคะ ไปบำบัดค่ะ โดยร่วมกับศูนย์บำบัดในแต่ละที่นะคะที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ พร้อมทั้งคัดกรองอบรมและบำบัด ติดตามรายงานผลแบบบูรณาการค่ะ เพื่อให้เด็กและเยาวชนนะคะ ได้มีโอกาสในการกลับตัวค่ะ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไปค่ะ และโครงการนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย หรือค่ายต่างๆนะคะ ตามโรงเรียนต่างๆ และภายในโรงเรียนนะคะ ก็จะมีชมรม To be Number One ในแต่ละโรงเรียนค่ะ เพื่อให้เด็กและเยาวชนนะคะ ได้รู้จักโทษและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไปค่ะ จากการที่หนูได้เข้าร่วมโครงการ To be Number One นะคะ ในตอนแรกนะคะ หนูเป็นเพียงสมาชิกในชมรมค่ะ และต่อมานะคะก็ได้รับคัดเลือกในการเป็นแกนนำชมรม To be Number One ชุมชนศรีดอนชัยค่ะ และต่อมานะคะ หนูก็ได้ทำกิจกรรมในโครงการแล้วก็อยู่ในโครงการนะคะ และต่อมานะคะก็ได้รับคัดเลือกในการเป็นประธานชมรม To be Number One ชุมชนศรีดอนชัยค่ะ หลังจากที่หนูนะคะได้ทำงานจนครบวาระในการเป็นประธานชมรม หนูได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายภายในชมรมค่ะ โดยเฉพาะนะคะ สิ่งที่โครงการนี้มอบให้หนูก็คือโอกาสค่ะ โครงการนี้นะคะมอบโอกาสให้เด็กทุกคนนะคะ สามารถแสดงศักยภาพในสิ่งที่ตัวเองมีอย่างเต็มที่ แสดงสิ่งที่ตนเองถนัดค่ะ และได้ทำในสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน ที่ตนเองอยากจะเป็น และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ จนทำให้หนูนะคะ ได้รับรางวัลแกนนำ To be Number One ดีเด่น ประจำจังหวัดเชียงราย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณค่ะ